เฉลยข้อสอบ PAT 2 part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนเมษาปี 57 ข้อที่ 67 นะครับละอองน้ำมันทรงกลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 ไมโครเมตรนะครับ มีประจุไฟฟ้าลบทำให้ลอยอยู่นิ่งในอากาศด้วยสนามไฟฟ้าในแนวดิ่ง ซึ่งสร้างจากแผ่นโลหะขนาน 2 แผ่นที่ห่างกัน 1 เซนติเมตรนะครับ ความต่างศักย์ที่ต้องใช้ ต่ออิเล็กตรอน 1 ตัวมีค่าประมาณกี่ โวลต์นะครับ กำหนดให้ น้ำมันมีความหนาแน่นนะครับ600 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานการณ์ก็คือว่า มีแผ่นโลหะ 2 แผ่นนะครับ วางประกบกันในแนวดิ่ง ห่างกัน 1 เซน นะครับ แล้วก็ หยดน้ำมันนะครับหยดน้ำมันลงไปใน ละอองน้ำมันนะครับหยดละอองน้ำมัน ลงไปใน แผ่นโลหะนี้นะครับแผ่นโลหะนี้แผ่นโลหะเนี่ยมันก็จะถูกต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ครับแหล่งโลหะเนี่ยก็จะก่อให้เกิดสนามไฟฟ้า ทีนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า หลังจากที่ทำให้แผ่นโลหะเนี่ยมันเกิดสนามไฟฟ้าแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือ เจ้าละอองน้ำมันอันนี้มันหยุดนิ่งนะครับมันหยุดนิ่งทั้งที่ละอองน้ำมันเนี่ยมันควรที่จะมีมวลนะครับสมมุติว่ามันมีมวล m นะครับ มันก็ควรที่จะมีแรง mg กระทำถูกไหมครับ เพราะว่ามันถูก วางไว้ในแนวดิ่งแต่ปรากฏว่ามันหยุดนิ่งแสดงว่ามันจะต้องมีแรงอีกแรงหนึ่งกระทำนะครับ เนื่องจากละอองน้ำมันมันอยู่ในสนามไฟฟ้านะครับเราก็เลยเข้าใจได้ว่าแรงตัวนึงที่มากระทำเนี่ยก็ต้องเป็นแรงทางไฟฟ้า นะครับเป็นแรงทางไฟฟ้า ทีนี้ โจทย์ถามว่า ถ้าเกิดว่า เราพิจารณาว่าหยดน้ำมันหยดเนี้ยนะครับ มันมีอิเล็กตรอน1ตัวนะครับมีอิเล็กตรอนแค่1ตัว มีอิเล็กตรอน1ตัวอยู่ในนี้ นะครับ จะต้องปรับนะครับเราต้องปรับความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะ ทั้งสองเนี้ยให้มีค่าเท่าไหร่นะครับ สถานการณ์เนี้ยมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดมีประจุอยู่ในละอองน้ำมัน1ตัวนะครับ1ตัวเขาว่าต้องใช้ความต่างศักย์ต่อ อิเล็กตรอน1ตัว ที่อยู่ในละอองน้ำมันเนี่ย มัน มันจะต้องใช้ความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยจะต้องจ่ายความต่างศักย์เท่าไหร่ นะครับที่จะทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ก็ เริ่มกันเลยนะครับลองมาวิเคราะห์โดยขั้นแรกเนี่ยก็ใช้กฎนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ มาวิเคราะห์เจ้า หยดน้ำมันอันนี้นะครับเพราะว่ามันมีแรงกระทำต่อหยดน้ำมันนะครับ มีแรงอะไรกระทำต่อหยดน้ำมันบ้างก็มีแรง FE แรงทางไฟฟ้านะครับก็เอามาบวกกัน ซิกมาก็คือบวกกัน บวกกับ mg แต่เนื่องจาก mg มันมีทิศชี้ลงล่างเราก็เลยให้ทิศติดลบนะครับ หยดน้ำมันลอยอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนที่แสดงว่าความเร่งเป็น0นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ไว้ก็คือว่าต้องรู้ไว้นิดนึงก็คือว่า แรงทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับแรงทางไฟฟ้า FE เนี่ยมันหาได้จากประจุคูณกับสนามไฟฟ้านะครับประจุคูณกับสนามไฟฟ้าในกรณีนี้สนามไฟฟ้าก็ควรที่จะมีทิศชี้ลงล่าง นะครับ E เราก็จัดการแทนค่านะครับจัดการแทนค่าก็ FE ก็แทนค่าด้วย Q คูณกับ สนามไฟฟ้านะครับ บวกกับลบเจอกันก็เป็นลบ ฟากนี้ก็เป็น0นะครับ โอเคทีนี้ อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่านะครับก็คือว่า สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำที่วางขนานกันเนี่ยมันสามารถหาได้จากสมการนี้นะครับ E สนามไฟฟ้าจะหาได้จาก V ส่วน D นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ Q ก็คือประจุนะครับประจุณที่นี้ก็คือมีอิเล็กตรอน1ตัวก็คือเป็นประจุของอิเล็กตรอนนะครับก็แทน Q ด้วยประจุอิเล็กตรอน นะครับ E ก็คือ V ส่วน D นะครับ ลบ mg เท่ากับ0นะครับ ย้ายข้างนิดหนึ่งนะครับย้ายข้างนิดหนึ่ง ก็จะได้ว่า ย้าย mg ไปฝั่งโน้นนะครับ E V ส่วน D เท่ากับ mg ครับแล้วก็ย้าย D ไปคูณย้าย V ไปหารย้าย E ไปหารแล้วย้าย D ไปคูณนะครับเราก็จะได้ V นี่ก็แทนค่าตัวแปรนะครับแทนค่าตัวแปรเราก็สามารถหา v ความต่างศักย์ ที่โจทย์ถามออกมาได้ละนะครับ ก็แทนค่าตัวแปรลงไปนะครับ หน้าที่นี้โจทย์ไม่ได้บอกมวลของ น้ำมันมานะครับโจทย์ไม่ได้บอกมวลของ หยดน้ำมันละอองน้ำมันอันนี้นะครับเราก็ไปหาได้นะครับโดยโจทย์บอกความหนาแน่นของหยดน้ำมันมาว่า600กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งมวลเนี่ยมันก็หาได้จาก ความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรนะครับ อันนี้คงรับรู้กันนะครับมวลหาได้จากความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรนะครับ เพราะฉะนั้นมวล m อันนี้ก็เอาความหนาแน่นนะครับ600คูณกับปริมาตรปริมาตรก็คือเป็นหยดน้ำมันทรงกลมโดยที่โจทย์บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาว่าเป็น2เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนะครับ เส้น หยดน้ำมันอันนี้ก็มีรัศมีนะครับ รัศมีก็เป็น ผ่านศูนย์กลาง2รัศมีก็เป็น1คูณ10กำลังลบ6ไมโครเมตรก็ลบ6เมตรนะครับ โอเคเนี่ยปริมาตรของทรงกลมก็หาได้จาก4ส่วน3พาย r กำลัง3นะครับ r รัศมีก็คือ1คูณ10กำลังลบ6 1คูณ10กำลังลบ6นะครับทั้งหมดยกกำลัง3ขอเขียน ให้มันดูชัดนิดนึงนะครับก็ จะได้เป็น600นะครับ คูณกับ4ส่วน3พายแล้วก็1คูณ10กำลังลบ6ยกกำลัง3นะครับ ก็แทนค่าลงไปในนี้ได้เลยนะครับ v ของเราก็จะได้เท่ากับ m ก็คือ600นะครับ คูณ4ส่วน3พายแล้วก็1คูณ10กำลังลบ6นะครับยกกำลัง3คูณกับ g นะครับ g ก็คือ 9.8 d ระยะห่างระหว่างแผ่น d ตัวนี้ก็คือระยะห่างระหว่างแผ่น ตัวนำนะครับระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ d ตัวนี้ก็เป็น1คูณ10กำลัง ลบ2นะครับเซนก็ทำให้เป็นเมตร หารด้วยอะไรหารด้วย e e ก็คือประจุของอิเล็กตรอน ประจุของอิเล็กตรอนก็เราก็ต้องรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ 1.6 ที่จริงในข้อสอบก็กำหนดมาให้นะครับแผ่นด้านหน้าของข้อสอบชุดนี้ก็จะกำหนดค่าคงที่ต่างๆมาให้นะครับ ประจุของอิเล็กตรอนเขาก็กำหนดมาให้นะครับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19นะครับ ว่าคิดเลขออกมานะครับคิดเลขออกมา V ความต่างศักย์ของเราเนี่ยจะอยู่ได้ค่าประมาณ 1,500 โวลต์นะครับ ก็ตอบข้อที่ 4